สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่วง PREVIEW นะครับกับช่อง YOK Channel นะครับวันนี้เราจะมาทำ PREVIEW รอบเพลงเร็วกับอีก สอง โรงเรียนที่เหลือนะครับ นั่นก็คือโรงเรียนสังขะแล้วก็โรงเรียนศึกษานารีนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นผลงานกันผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ สาม โรงเรียนแรกนะครับ ซึ่งก็คือโรงเรียนปทุมวิไลนะครับ โรงเรียน ปากน้ำปราณวิทยา แล้วก็โรงเรียนโยธินบูรณะนะครับ ผ่านไปแล้วสัปดาห์แรกกับ สาม โรงเรียนที่กล่าวไปนะครับ โรงเรียนที่มีคะแนนสะสมนำอยู่นะครับ ก็คือโรงเรียนโยธินบูรณะนะครับ ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน การันตีการเข้ารอบ แน่นอนเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่มีคะแนน นำ สองโรงเรียนที่ on air ในสัปดาห์พร้อมกันนะครับ ตามด้วยโรงเรียนปากน้ำปราณนะครับ แล้วก็โรงเรียน ปทุมวิไลนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตามลำดับนะครับ ซึ่งวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ อาทิตย์นี้ศุกร์นี้นะครับ ก็คือจะเป็นรอบการแสดงเพลงเร็วนะครับ ของโรงเรียนสองโรงเรียนที่เหลืออยู่นั่นก็คือโรงเรียน สังขะจากสุรินทร์นะครับ พบกับศึกษานารีจากกรุงเทพนะครับ ซึ่งสองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มีคะแนนรอบเพลงช้านำอยู่นะครับ ก็คือ เก้าสิบ ห้า กับ เก้าสิบสี่ คะแนนเนาะ แล้วก็ รอบเพลงเร็วเนี้ยสองเรียนเนี้ย จะทำคะแนนได้น้อยหรือมากยังไง ก็ขึ้นอยู่กับ ผลงานที่จะเห็นผ่าน การออกอากาศศุกร์นี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่วงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสองเรียนนี้จะทำออกมาได้ดีมากน้อยมีข้อผิดพลาดอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเราจะมาดู PREVIEW แล้วก็ตัวอย่าง teaser กันก่อนว่า เขามาในเพลงอะไรนะครับ เขามี จุดเด่นหรือว่าเขามี way อะไรบ้างนะครับ มาแนวเดียวกันไหมหรือว่ามาแนวคนละแนวเลยนะระหว่างศึกษานารีแล้วก็สังขะ แต่แอบเห็นไปแล้วก็คือสัปดาห์ที่แล้วก็คือเห็นไปแล้วแหละว่ามาเพลงอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะมี teaser ออกมาอีกเพิ่มอีกประมาณนึงนะครับ พอให้ เอฟ ซี ได้ลุ้นนะครับ พอให้แฟนๆรายการได้ลุ้นว่าเออ สนุกไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย ก็เราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ teaser ระหว่างสังขะแล้วก็ศึกษานารีนะครับ
พบกับการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ ศุกร์นี้ พบกับการชิงบัลลังก์ในโจทย์เพลงเร็วของอีก สอง โรงเรียน
ยังเหนียวแน่น เหนียวแน่นก็คือแฟนหมอลำหัวใจเที่ยวแต่ซ้ำสมานพอแต่หักตัว
feel หมอลำเวอร์ เออ มันต้องแบบนี้เนาะ
สังขะม่วนจอยมักหลายเด้อ
เออ
อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ
โอ้ มีความ
เงิน
international Las Vegas
เงิน มีไหม
แต่นักร้องดีนะ น้องต้นเทียน
นานๆจะได้เห็นนักร้องนำที่มาครบวงแบบ
โรงเรียนใดจะเป็น สาม ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ วันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม เวลา หกโมงเย็น
อืม นี่แหละที่เราเห็น teaser ผ่านไปนะครับ ก็ มาสังขะนะครับ มาเพลงโอ้ละเนาะหมอลำนะครับ ซึ่งเป็นแนวอีสานขนาดแท้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเพลงนี้เป็นเพลงของครูสลาแต่งด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเลือกเพลงมาเอาใจครูสลาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าถือว่า ทำการเลือกเพลงทำการบ้านมาได้ดีนะครับ แล้วก็เห็น นะครับ เห็นรายละเอียดของการอ่า อ่าฉากเนาะ ฉากก็จะเป็นหมอลำเลยเนาะ หมอลำแบบ คล้ายๆปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะเขาก็จะมีชื่อคณะของเขาเนาะ ชื่อคณะศรีอัจจะบันเทิงศิลป์อะไรสักอย่างหนึ่งมองไม่ชัดเราเดี๋ยวมาอ่านอีกทีนึงนะครับ ก็ ซี จี ก็ถือว่าช่วยนะครับ ถือว่าช่วยอุ้ม ของ สังขะอยู่ แต่ว่าเขาอาจจะมีลูกเล่นอะไรอยู่ เราเห็นแค่ teaser แวบๆนะครับ เขาอาจจะมีเรื่องราวอะไรอยู่ในระหว่างเพลงอยู่ซ่อนอยู่นะครับ ฉากอาจจะมีมากกว่าที่เราเห็นก็ได้นะครับ ซึ่งมองดูแล้วเออเขาก็มาแนวถนัดของเขานะ ก็มาจากอีสานมาจากโซนสุรินทร์จริงๆโซนสุรินทร์เป็นโซนอีสานใต้นะครับ ก็ถามว่ามีหมอลำไหมก็ก็มีนะครับ แต่เป็นส่วนน้อยจะสู้โซนอุดรขอนแก่นสารคามอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ที่มีเขาเขาจะมีวงหมอลำดังๆเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าโซนสุรินทร์ก็อาจจะมีบ้าง เพราะว่าสุรินทร์มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขมรส่วยนะครับ ลาวนะครับ ก็ เขาก็ชอบดูหมอลำอยู่พูด พูดพูดถึงเนาะโซนสุรินทร์ก็เขาก็สามารถนำเสนอเรื่องราวของเขามาได้ดีนะครับสำหรับสังขะแล้วก็ยังไม่ทิ้งธีมเดิมของเขาก็คือทีมม่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ฉากอะไรต่างๆ จะมีสีม่วงแอบแฝงอยู่ในทุกๆรอบที่เราสังเกตเห็นเนาะ ก็ เห็นนะครับ ครูฝึกร้องนะครับของ สังขะก็คือน้องต้อมเนาะ น้องต้อมจากเมืองคงนะครับแชมป์รายการชิงช้าสวรรค์ไม่แน่ใจว่าปีไหนปีแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะขอโทษด้วยถ้าพูดผิดนะครับ ก็ การร้องการอะไรต่างๆก็คล้ายๆต้อมอยู่นะต้อมเมืองคงเนาะสมัยต้อมประกวดเนี่ยพี่ก็มีโอกาสได้ไปดูในสตูนะสมัยนั้นเรียนอยู่เรียนมหาลัยอยู่ ก็เคยเจอน้องต้อมนะครับก็รู้สึกว่าน้องแตงโม ก็ถ่ายทอดอารมณ์เพลงผ่าน การร้องการเอื้อนการอะไรต่างๆคล้ายๆกับต้อมเมืองคงเหมือนกันเนาะก็อย่างว่าแหละครูคนไหนสอนการเอกลักษณ์มันก็จะสอดแทรกมากับลูกศิษย์ด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องแตงโมนะครับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ นี่ราชินีหมอลำเขาต้องมา มงกุฎใหญ่นะครับมงกุฎใหญ่แบบ นางเอกหมอลำอ่ะนางเอกหมอลำแบบ หมอลำขอนแก่นอ่ะเขาต้องมาทรงอย่างนี้นะครับแต่เสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะให้เป๊ะกว่านี้ก็คือหมอลำเขาจะทำผมเขาจะทำผมทรงใหญ่ๆอ่ะเขาเขาเรียกทรงอะไรไม่รู้คล้ายลิเกเนาะอย่างเงี้ยเขาทำทรงผมใหญ่ๆกระบังใหญ่ๆแล้วก็ใส่มงกุฎใหญ่ๆอีกทีนึงอันเนี้ยถ้าถ้าถ้าทำผมทรงนี้ได้นะจะเป๊ะมากจะเป็นแกะแบบมาจากนางเอกหมอลำขอนแก่นเลยนะครับ ชุดเสื้อผ้าหน้าผมโอเคนะครับมาแนวลูกทุ่งสไตล์หมอลำเนาะก็จะมีขนนกขนอะไรมาฟูฟ่องนะครับ เน้นใจจอยเน้นม่วนซื่นนะครับหมอลำ feel หมอลำเนาะ แล้วก็มาดูทีมแดนเซอร์นะครับ แดนเซอร์ก็มาชุดม่วงเนาะมาชุดม่วงคล้ายๆกับนักร้องเลยแต่ว่าจะเป็นม่วงที่มีกระบะ มีกระบะหางแล้วก็เห็น teaser แวบๆมีใส่กระบะขนด้วยนะครับกระบะด้านบนกระบะกระบะข้างบนเนี่ยเออก็เป็นสีสันของหมอลำหมอลำก็เขาก็จะมีแบบประมาณนี้นะครับ มีเคยไปดูหมอลำเนาะเขาก็จะมีช่วงโชว์วงโชว์ตลกมีตัวโจ๊กมีตัวอะไรเป่าแคนเป่าอะไรเออเขายกมาเห็นไหม ตาม feel เลยนะครับตาม feel เราจะมาดูการเต้นเพลงเร็วของสังขะอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าสังขะ สามารถเต้นได้ไหมนะครับเพราะว่าเห็นเห็นแต่เพลงช้าเนาะที่ผ่านมา ก็เห็นแวบๆก็โอเคนะเต้นได้นะครับ จริตจักร้านสีหน้าท่าทางอะไรออกมานะครับหมอลำเนี่ย ถึงแม้จะเป็นเพลงเศร้าหรือเพลงเพลงอะไรก็ก็ตามแต่แต่ถ้ามาร้องในแนวหมอลำเนี่ยมันจะมีความม่วนซื่นอยู่ในเพลงในทุกๆเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงเศร้าเพลงหมอลำแนวเศร้าแนวอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะ มันก็จะเป็น feel enjoy ไปไปหมดเลยนะครับสำหรับสำหรับคำว่าหมอลำนะครับที่เคยไปดูมานะครับถึงเพลงจะเศร้าขนาดไหนถึงเพลงจะอกหักขนาดไหนแต่ว่าการถ่ายทอดการร้องของตัว dance หรือว่าดนตรีหรือว่าตัวนักร้องเองอ่ะมันจะมีความ enjoy อยู่ในเพลงเศร้าแบบเศร้าแบบสนุกเศร้าแบบม่วนซื่นอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีนะครับสำหรับสังขะ รอบเพลงช้าคะแนนนำอยู่นะครับรอบเพลงนี้ทำคะแนนได้สักประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก ก็น่าจะผ่านเข้ารอบได้แล้วนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าต่ำกว่านี้ก็ก็น่าจะก็น่าจะ ต้องลุ้นแต่ว่าถ้า แปดสิบห้า ขึ้นไปเนี่ยโอเคนะครับคะแนนรวมก็ถือว่าผ่านเข้ารอบได้เพราะว่ารอบเพลงช้าสะสมคะแนนมาไว้ในระดับที่สูงนะครับก็ถือว่าเป็นต่ออยู่สำหรับโรงเรียนสังขะนะครับ แล้วก็โรงเรียนที่สองโรงเรียนศึกษานารีนะครับเพื่อนหญิงพลังหญิงเข้ามาในผลงานเพลงเงินน่ะมีไหมนะครับเงินน่ะมีไหมเนี่ยเราเห็นบ่อยมาบ่อยมากแล้วไม่ว่าจะเป็นจ่านกร้องเอ่ย มัธยมด่านสำโรงเอ่ยอะไรต่างๆเห็นบ่อยในรายการชิงช้าสวรรค์นะครับแล้วก็รวมไปถึงเวทีนอกเนาะก็เป็นเพลงลูกทุ่ง เร็วสนุกสนานนะครับสไตล์แม่ผึ้งพุ่มพวงนะครับส่วนในเรื่องของการแสดงศึกษานารีเขาหยิบยกเห็นฉากข้างหลังเนาะเป็นแบบ เป็นอะไรเนี่ยเป็นเหมือนลาสเวกัสหรือว่าเป็นเป็นเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่า คาสิโนอะไรเงี้ยนะเออมันก็จะเป็นแบบ feel เขาจะนำเสนอ feel modern เนาะก็ดูจากชุดก็รู้แล้วนะครับ ชุดก็จะเป็นทักซิโดคล้ายๆทักซิโดเนาะ ชุดนักดนตรีนะครับ แนวทักซิโดใส่หมวกก็จะเป็นแนว แนวโซนยุโรปแนวโซนอเมริกาลาสเวกัสอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ แดนเซอร์นะครับนี่แดนเซอร์เขาก็จะมาเป็น ขายจุดแข็งของเขาก็คือในเรื่องของการเต้นแล้วก็ทักษะกระบวนท่าต่างๆที่เขาจะใช้มาแน่นอนอยู่แล้ว เพลงช้าเขาก็ยัดยัดยัดท่าเต้นต่างๆมาเยอะนะครับ มาเอาคะแนน ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็ทำตามมาตรฐาน แต่ว่าเพลงเร็วเรายังไม่รู้ว่าเขาจะ ใส่ท่าเต้นแบบไหนมาขายนะครับ เพราะว่าเพลงเร็วมันก็จะมีจังหวะที่ beat ที่เร็วขึ้นอาจจะอาจจะเน้นการตีลังกานะครับ แต่ว่าเห็นแวบๆก็คือ มีการใช้ acrobatic นะครับ ก็คือการใช้การใช้เสาเหล็กเนี่ยเป็นการเต้น เออ นี่น่าสนใจนะครับนี่ เห็นรูปนะครับ เขาเอา เทคนิคต่างๆเข้ามาประกอบในเพลงลูกทุ่งได้เรื่อยๆนะครับสำหรับศึกษานารี เพราะว่าแดนเซอร์เขามีพื้นฐานแล้วก็มีทักษะที่ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ พอครูสอนนะครับ choreograph เขาให้ทำนู่นทำนี่มาก็มันก็ไม่ยากนะครับ เรียก pole dance นะครับ ก็ขอบคุณเพจแฟนชิงช้าสวรรค์นะครับ เพราะว่าเราก็ไปอ่านข้อมูลไปเอารูปภาพเขามานะครับ ก็เอามาทำ preview เนาะมาพูดคุยกันก่อนการแสดงนะครับ นี่จริตจะก้านได้นะครับสำหรับ ศึกษานารี แล้วก็เห็นแวบๆน้องต้นเทียนร้องได้ดีมากนะครับ ท่อนที่ท่อนที่ teaser ตัดมาคือร้องแบบเสียงชัดเจนนะครับ เสียงอักขระหรือว่าเสียงการเก็บคำปลายเสียงเนี่ยชัดมากนะครับ เห็นครูสลาชมด้วยนะครับ เนี่ยเราเริ่มเห็นเอกลักษณ์ความชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆของศึกษานารีนะครับ เริ่มเห็นความเป็นตัวเต็งขึ้นมาเรื่อยๆในรอบในรอบลึกๆนะครับของศึกษานารีนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามนะครับ ศึกษานารีน่าติดตามมากนะครับ ที่สำคัญผู้หญิงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะครับ พลังของผู้หญิงอาจจะสู้พลังผู้ชายไม่ได้ในเรื่องของดนตรี แต่ว่าศึกษานารีคือเขาแน่นเขาเป๊ะเขาไม่กลัวนะครับ เป็นพลังพลังหญิงอย่างแท้จริงนะครับ น่าติดตามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เป็นสองโรงเรียนที่คะแนนนำนะครับ ศึกษานารีแล้วก็สังขะ เป็นสองโรงเรียนที่คะแนนนำอยู่ในรอบเพลงช้านะครับ ก็คือ เก้าสิบห้า กับ เก้าสิบสี่ คะแนนนะครับ คะแนนใกล้เคียงกัน ก็ศึกษานารีก็ทำคะแนนได้ประมาณ เก้าสิบ แปดสิบห้า แปดสิบหก ขึ้นไปก็น่าจะผ่านเข้ารอบได้อย่างสบายแล้วนะครับ ถ้าตามมาตรฐานก็ ไม่ไม่น่ามีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่านี้ปากน้ำปานก็พร้อมเสียบนะ เพราะปากน้ำปานเขาก็มีคะแนนตามตาม โยธินบูรณะแค่แต้มเดียวนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งไม่ได้ spoil นะครับ ไม่ได้ spoil แล้วก็ไม่ได้ใบ้เพราะว่าเราไม่ได้ไปดูในสตูดิโอเราไม่ได้เราไม่ได้อยากเข้าไปดูเพราะว่าเราอยู่ไกลนะครับ เราอยากติดตามผ่านผ่านผ่านหน้าจอทีวี แล้วก็อ่านอะไรต่างๆ ผ่านโซเชียลเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าไป spoil ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวฝ่ายกฎหมายของ Workpoint เขาแรงนะครับ ก็ ใครที่สปอยอยู่อะไรต่างๆก็หยุดซะนะครับ ก็จะได้ คนดูก็จะได้สนุก คนอื่นเขาจะได้สนุกด้วย จะได้รู้ไม่ต้องมาบอกก่อน เพราะว่าการรู้ล่วงหน้ามันไม่สนุกนะครับ คอยชมวันที่เขาออกอากาศดีกว่านะครับ ก็สำหรับสังขะแล้วก็ศึกษานารีนะครับ ก็ถือว่า เป็นตัวเต็งอ่ะพูดง่ายๆเนาะทั้งสองโรงเรียนเนี้ยนะครับ ก็อยากชมผลงานแล้วก็เราจะมาทำ รีแอคชั่น กันต่อแบบรวดเร็วเลยนะครับ หลังจากออกอากาศไปแล้วศึกษานารีและก็สังขะ เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์จะไม่ว่าง เราออกอากาศแล้วเราจะรีบถ่ายแล้วก็ รีแอคชั่น กันต่อเลยนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งห้าโรงเรียนนะครับ ทั้งโรงเรียนที่ผ่านแสดงผ่านไปแล้วนะครับ โรงเรียนโยธินบูรณะ โรงเรียนปากน้ำปราณ โรงเรียนปทุมวิไล โรงเรียนสังขะ โรงเรียนศึกษานารีนะครับ จะมีผิดหวังหรือสมหวังเข้ารอบไม่เข้ารอบยังไงแล้วก็เก็บคำพูดของคณะกรรมการนะครับ หรือว่าคำพูดของใครต่างๆที่มีประโยชน์กับวงก็เก็บไปพัฒนาแล้วก็กลับไปฝึกซ้อมนะครับ มีทุนมีผู้สนับสนุนทางโรงเรียนสนับสนุนก็กลับมาแข่งขันอีก เพราะว่าน้องๆทุกโรงเรียนถือว่ามีศักยภาพแล้วก็มีความเก่งนะครับ สามารถกลับมาคว้าชัยได้ในปีถัดๆไปเห็นไหมเห็นทสี่ไหมทสี่เขาก็ตกรอบเหมือนกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง กลับมาเขาก็เป็นไงเป็นตัวแม่กลายเป็นตัวแม่ล่ารางวัลเวทีนอก พอกลับมาชิงช้าสวรรค์ก็ได้อีกนะครับ ชนะเลิศเป็นแชมป์ of the champ นะครับ ก็อยากให้กลับมานะครับทุกโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรต่างๆ ที่ดังๆ ที่มี เอฟ ซี เยอะๆ อายุพราชเอ่ยอะไรเอ่ยที่แบบว่าผิดหวังอะไรต่างๆ ก็อยากให้กลับมาแก้มืออีกนะครับ ฟอร์มทีมกลับมาปทุมวิไลปากน้ำปราณอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อยากให้ฟอร์มทีมกลับมารวมไปถึงโรงเรียนสังขศึกษานารีโยธินด้วยนะครับ ถ้ากลับมาได้ในปีหน้าก็กลับมาอีกก็ได้ เอฟ ซี คิดถึงนะครับ จะคิดคิดถึงการแสดงของน้องๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าต้องไปทำธุระต่อนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแล้วก็คอมเมนต์พูดอันไหนผิดไปคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าบางทีก็งานมันยุ่งๆอาจจะไม่ได้มีข้อมูลหรือว่าอาจจะคือเรามาพูดเนี่ยเราไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะคืออัดคลิปเราก็นั่งพูดเลยนะครับ เห็นรูปเห็นอะไรมาก็นั่งพูดเลย แล้วก็หน้าก็ไม่ได้ล้างไม่ได้แต่งบางทีก็ไม่ได้อาบน้ำตื่นมาก็อัดคลิปเลย <laughs> ก็มีนะครับ เดี๋ยวไงวันนี้ขอลาไปก่อนเราจะมาทำ reaction กันต่อในช่วงวันศุกร์หลังจากออกอากาศแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ